ใครที่กำลังมองหาของขวัญไม่จำเป็นต้องรอปีใหม่ค่ะ เพราะวันนี้นะคะเรามีกับรถหรูที่คุณสามารถที่จะมอบให้กับตัวเองก็ได้ หรือว่ามอบให้กับคนที่คุณรักก็ได้ค่ะ กับ Toyota Camry นะคะ ตัวนี้ 2.0G รถปี 2018 ค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สภาพด้านหน้านะคะ เดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daylight LED ไฟตัดหมอกคู่หน้าเซ็นเซอร์ด้านหน้า ล้อที่ได้จะเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้ว แล้วก็ฝั่งทางด้านคนขับที่จับประตูจะเป็นตัว Smart Keyless อีกด้วยนั่นเองค่ะ ด้านหน้ายังหรูหราขนาดนี้เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมกับความหรูหราแล้วออปชั่นภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เก๋ก็เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะ สภาพยังดูใหม่อยู่เลยค่ะทุกคนคะคอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักนะ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นลายไม้สีน้ำตาลค่ะเบาะที่ได้นี่พิเศษเลยได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย ฝั่งทางด้านคนขับก็สามารถที่จะเมมจดจำตำแหน่งการนั่งได้ 2ตำแหน่งมีตัวเขาเรียกอะไรด้านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นระบบความปลอดภัยทั้งตัว BSM นะคะ แจ้งเตือนสัญญาณมุมอับที่กระจกมองข้าง Parking Sensor มีในเรื่องของการทรงตัวโฉมนี้พวงมาลัยเป็นรูปแบบ 3 ก้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว Multifunction ด้วย แล้วก็วิทยุนะคะแอร์เป็นแบบว่า Dual Zone นะคะ มีตัวควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลังค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบไฟที่วางแก้ว แล้วก็ตัว Wireless Charger ค่ะ ด้านหลังนั่งสบายอยู่แล้วกับรถหรูของเรา Toyota Camry ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ รองรับสรีระของผู้โดยสารได้แบบสบายๆ บางคนจะเรียกว่ารถผู้บริหารก็ได้ ตรงกลางเดินมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้นะคะ แล้วก็มีแอร์โซนด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะได้แอร์แบ็กรอบคัน แล้วก็ลำโพง 7 ตำแหน่งด้วยกันค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ก็จะได้เซ็นเซอร์หลังนะคะ แล้วก็พื้นที่ในเรื่องของการเก็บของเก็บสัมภาระถือได้ว่ากว้างเลยทีเดียวค่ะ เก็บกระเป๋าเดินทางอุปกรณ์สัมภาระต่างๆ ได้เลย โอ้โห จัดเต็มมากๆนะคะ ใครที่สนใจคันนี้อย่ารอช้า เดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ สำหรับใครที่เล็งๆเจ้าคันนี้อยู่ที่โตโต้คาร์ของเราขายเพียงแค่ 539,000 บาทค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าราคาป้ายแดงเนี่ย1.3 ล้านกว่าเลยทุกคนค่ะ แต่คุณสามารถซื้อได้ในราคา 539,000 บาท ซึ่งราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังมีกับบริการหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง 4 ปีค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจต้องรีบจับจองได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 47 และ 083-7777757 ค่ะ หรือว่าจะเป็นสื่อต่างๆของเรารวมไปถึงนะคะ เข้ามาชมตัวรถจริงได้มาลองขับดูได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราค่ะเปิดให้บริการทุกวันยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่าน มาชมกับตัวรถจริงได้มาลองขับได้รับรองว่าถ้าคุณได้เห็นกับตัวรถจริงนั้น ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ใครที่กำลังนะคะ ดูเป็นของขวัญให้กับคนที่คุณรักหรือว่าให้กับตัวเองนะคะ มอบรางวัลให้กับตัวเองไม่จำเป็นต้องรอปีใหม่ วันนี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีรถไว้ใช้งานนะคะช่วงเทศกาลปีใหม่เทศกาลแห่งความสุขได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
No filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter. Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater.